มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า นะครับทำความรู้จักกันไว้หญิงจับหญิงชายจับชายดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็เตือนสติกันอยู่เสมอ นะครับเตือนสติกันอยู่เสมอว่านี่เรามาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองไม่ได้มาก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง คนที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองกลับได้รับผลตอบรับจากรัฐตำรวจรัฐตำรวจกระทำต่อพี่น้องแบบนี้ สังคมจะรับรู้แล้ววันนี้ภาพเหตุการณ์วันนี้ตีแผ่ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเดี๋ยวพี่น้องของเราจากทั่วประเทศจะทยอยมาสมทบที่รัฐสภาให้เต็มรัฐสภาไปเลย
พี่น้องมั่นใจนะครับ พี่น้องกำลังเดินทางมาสมทบพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องจะไม่โดดเดี่ยวเราต่อสู้ภายใต้แนวทางอหิงสาพี่น้องครับ หน้าเบื้องหน้าของเราพระบรมอนุสาวรีย์นะครับของล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดนะครับ ผู้สละพระอำนาจคืนให้แก่ราษฎรพี่น้องครับเรายังมีพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบ้านเมืองนี้เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเราบอกแล้วเราไม่ได้มาทำเล่นนะครับพี่น้องดังนั้นอำนาจรัฐถอยเถื่อนที่กำลังกระทำต่อประชาชนขอให้หยุดขอให้หยุดนะครับแต่ถ้าพวกคุณต้องการที่จะจบชีวิต อย่างอเนจอนาถนะครับไม่ได้ผุดได้เกิดก็ขอให้กระทำรุนแรงต่อไปแล้วฟ้าดินก็จะลงโทษใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องจงเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณตั้มว่านะครับ มีเพื่อนสนิทก็จับคู่กันไว้เผื่อว่ามีแก๊สน้ำตามาอีกจะได้ดูแลกันเอาน้ำราดดวงตาไปพี่น้องครับอย่าไปขยี้ตาพี่น้องจะ ระคายเคืองนะครับนะครับพยายามให้น้ำ ล้างตาของท่านให้ได้นะครับ พี่น้องครับ เราอยู่กันมาร่วมๆจะครบสิบสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง นะครับบันทึกไว้นี่คือนาทีประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย นะครับนาทีประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย อย่าเคลี้ยงนะครับอย่าเคลี้ยงนะครับ
พี่น้องครับพี่น้องถอยออกมาถอยออกมา พี่น้องถอยออกมาจากแผงเหล็กถอยออกมา พี่น้องถ้าเชื่อฟังคำสั่งบอกนะแล้วว่าเราเป็นทหารที่มีวินัย ถ้าพี่น้องมอบหมายให้รถคันนี้เป็นรถบัญชาการพี่น้องถอยออกมาจากแผงเหล็กถอยออกมาจากแผงเหล็กหน้า หน้าอาคารรัฐสภาตรงนั้นให้มีเฉพาะทีมงานรักษาความปลอดภัย ไม่ต้องไปมุงครับไม่ต้องไปมุง คนละหน่วยงานการพี่น้องครับให้อยู่อย่างระเบียบวินัยอย่าไปใช้อารมณ์ตอบโต้เด็ดขาด เราบอกแล้วมาชุมนุมอย่างสันติอหิงสาและมีอารยธรรมอย่าไปใช้ความรุนแรง เราจะใช้ความสงบสยบความรุนแรงดีไหมพี่น้อง ไปหลงกลเขา มาตรการแรกเขาใช้แก๊สน้ำตายิงมาเพื่อจะทำให้เรา อารมณ์เสียแล้วไปใช้ความรุนแรง ดังนั้นพี่น้องครับดังนั้นเราจะไปหลงกลเขา เมื่อเราไปใช้ความรุนแรงเขาก็จะเพิ่มมาตรการความรุนแรงมากขึ้น เรามาด้วยมือเปล่ามีเพียงอาวุธมือตบเท่านั้นที่เป็นอาวุธ ประจำกายอาวุธกู้ชาติของเรา นะครับไม่มีอาวุธอื่นใดดังนั้นไม่คุ้มกันพี่น้องไม่คุ้มกัน ไม่คุ้มกันที่เราจะเอา หยดเหงื่อหยดน้ำตา สิ่งต่างๆในร่างกายของของพวกเราไปแลกกับพวกเศษสวะพวกนี้ไม่คุ้มกัน ให้มันรู้ไปว่าจิตใจใครจะใหญ่กว่ากัน ให้มันรู้ไปว่าจิตใจใครจะใหญ่กว่ากันจิตใจของพี่น้องผู้หญิง จิตใจของคุณป้าคุณน้าคุณอา จิตใจของคุณน้าผู้ชาย มาต่อสู้ที่นี่ทุกคนล้วนเสียสละในการเดินทางมาเอง ทุกคนมีหน้าที่อย่างเดียวในการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองในการกู้ชาติ นี่มันเป็นการจงใจพยายามฆ่าใช่ไหมพี่น้อง นี่ไม่ใช่การสลายการชุมนุม นี่ไม่ใช่การสลายการชุมนุม นี่มันจงใจเอาชีวิตของพี่น้องประชาชน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโท สุรชาติเหมือนแก้ว เหตุการณ์ครั้งนี้ มึงสองคนต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ไม่เว้นแต่มทหนึ่งนะครับ มีรายงานข่าวว่าชุดปฏิบัติการนะครับคุณตั้มครับ เท็จจริงอย่างไรพี่น้องสื่อมวลชนช่วยตรวจสอบด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นบอกว่า นอกจากนครบาลชุดปราบจลาจลแล้ว ยังมีตชด จากค่ายนเรศวรครับพี่น้อง